ก็สวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับ ระเบียงเหมือนเดิมนะ ที่ประจำเรานะครับ ข้างล่าง บวกกันใหญ่แล้วนะ เฮ้ย ลูกซอง ไม่ได้ใช้นานเลยอะลองใช้ดูนะครับ คือเอาจริงอะผมอะยิงลูกซองไม่ค่อยจะโดนนะครับ เฮ้ย สวย เอ้า ล่วงป่ะล่วงเก็บงาน มีเสียงเท้า วิ่งอยู่ทางขวานะครับ แล้วก็ทางซ้ายนะ เหมือนจะมีตัวทางขวาวิ่งเข้ามาหรือเปล่านะครับ ระวังด้วยนะครับ คือเอาจริงไอ้ผีที่มันบินอยู่ข้างๆเนี่ยทำเราตกใจหลายรอบเลยนะครับ ไม่รู้ใครเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะ เสียงเท้าทางซ้ายหน้าเรากำลังวิ่งมา โดนอยู่ เจ็บ ไปไหนละ หลังประตูวะ หลังประตูนะ เราอ้อมขวาด้านหลังนะครับ สวย เก็บงาน คือเขาไม่ทันระวังนะ ไปยืนดักอยู่ตรงหน้าประตูนะ น่าจะลืมว่ามีหน้าต่างออกได้นะครับ เสียงเท้า เนี่ย โดน เฮ้ย สวย เปลี่ยนปืนดีกว่า ลูกซองยิงไม่ค่อยจะโดนนะครับ คือเอาจริงอะ ถ้าลูกซองรัวไม่ได้เนี่ย ผมบอกเลยว่าผมยิงไม่โดนแน่นอนนะ ไม่แม่นเลยนะครับ คือ เอ้ย มีเสียงโดดร่มเนี่ย เอ้า ต่อยเฉย เกือบไป ดีว่ากระสุนปืนเขาน่าจะหมดนะครับ ปืนเวกเตอร์นะ ลงมาชอบให้ปืนเวกเตอร์นะครับ 19 นัด ตายนะครับ ยิงไม่โดนก็ตายนะครับ เอาไงดี ผมว่า เฮ้ย มีเสียงเท้ามานะ เปลี่ยนมาใช้ลูกซองดีกว่า อย่างน้อยก็ มั่วๆระยะประชิดโดนก็ล่วงได้นะครับ เสียงเท้าหายไปนะ ตัวที่ใกล้เราเนี่ย ผมว่าเขาน่าจะ ดักอยู่ด้านหน้าเราหรือเปล่านะครับ เนี่ยรอยเท้าขึ้นแล้ว ถอยมาก่อนนะ เผื่อว่าเขาเดินมา น่าจะเดินมาชิดเรานะครับ ปั๊มน้ำก่อนนะ อย่าลืมปั๊มน้ำที่เต็มหลอดนะ ช่วยให้เราวิ่งเร็วแล้วก็เลือดเด้งตลอดเวลานะครับ ผมว่าหลังกล่องอะ ไม่กล่องด้านหน้าเราก็กล่องด้านหลังนะครับ ลองใช้ไฟปาเช็คดูนะ ไม่ขยับนะครับ ปาข้างๆ หรือว่าจะอยู่กล่องด้านหลัง ปาไปบนกล่องนะครับ เดี๋ยวมันไหลลงไปด้านล่างเองนะ ก็ไม่มีนะครับ เข้าไปด้านในก่อนดีกว่า อยู่ไหน หรือว่าไปแล้ว ฮันแน่ โอ้โห โดน เรียบร้อย เอ้า โอ้โห โดนหัวไม่ร่วงเฉย เก็บงานเลย โดนหัวเต็มๆนะเมื่อกี้ ไม่ร่วงได้ไงอะงงเลย เหมือนจะมีเพื่อนเขามาหรือเปล่านี่ไงหน้าเรา เราต้องชาร์จนะครับแต่ว่าเดินทางขวาเสียเปรียบนะ เขาเอ้ยตกใจหมดเลยรอยเท้าอยู่ด้านหน้าเรา เฮ้ย เอ้า โดนเฉยโอ้โหโคตรเท่เลย เก็บงานก่อน จะบอกว่า Richman Shop นะครับกลับมาอย่างยิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show 2025 นะครับ พบเจอเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังครับข้างที่บูธพร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive เลยนะครับ กองทัพเหล่า player สุดฮอตนะรอต้อนรับจัดเต็มนะครับนับ10ที่บูธเลยนะครับ ตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาทนะครับ กับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทุกวันและก็กิจกรรมแจกของรางวัลสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis นะครับ ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่วันที่ 17 ถึงวันที่ 19 ตุลาคมนี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับพบกันที่บูธ Richman Shop นะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% นะที่สำคัญก็คือ เมียจับไม่ได้แน่นอนนะครับต้องเติมที่ร้าน Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกมเท่านั้นนะครับ มีเสียงเท้านะวิ่งอยู่ด้านบนนะแต่ว่าผมยังไม่กล้าขึ้นไปนะครับ คือกลัวเขาจะดักอยู่ด้านบนนะ ทางขึ้นมันก็ โดนดักง่ายนะครับ มีคนกระโดดร่มลงมานะน่าจะ ลงระเบียงแล้วก็ขึ้นด้านบนไปแล้วนะครับ เราวิ่งหาจังหวะไปเรื่อยๆนะไม่จำเป็นจะต้องรีบนะครับ มีเสียงเท้าอยู่ใกล้เรานะปั๊มน้ำก่อน น่าจะ ดักอยู่ตรงบันไดด้านบนนะครับ คือถ้าเกิดว่าวิ่งขึ้นไปตรงนี้ก็มีโอกาสเสี่ยงโดนดักแล้วก็เสียเปรียบนะครับ เสียงเท้าเอ้ยแวบๆข้างหน้าเราตรงโต๊ะป่ะเฮ้ย เรียบร้อย โอ้โหเกือบไม่เห็นเนี่ย มีเสียงเท้าวิ่งมา ข้างหน้านะน่าจะเพื่อนเขารอ เขายิงดักทางไว้ รอเขาเดินมา เฮ้ย ไม่ยอมมานะ เหมือนจะโดนฝั่งนู้นบวกหรือเปล่านะครับ เราต้องแจมนะ วิ่งมาแล้วหน้าเรา รอเขาเดินมา ไม่ยอมเดิน ไม่ได้นะเดินเข้าไปเสียเปรียบนะครับ วิ่งขึ้นไปด้านบนแล้ว ดักอยู่นะขึ้นไปเสียเปรียบนะปาไฟ ไล่เข้าไปนะครับ ขยับมาฝั่งตรงข้าม ใช้ระเบิดได้นะครับ โดนปะ เหมือนจะไม่โดนนะตกไปด้านล่างแน่เลย ระเบิดเหลือประมาณสัก 2-1 วินะเพราะว่าเขาอยู่ใกล้นะครับ ปาไปสุ่มๆนะเผื่อว่าจะโดนนะครับ เสียงเท้าเหมือนจะ ขยับมาทางซ้ายนะครับ กระโดดอยู่ด้านหน้าเราอะ ชาร์จเลยดีกว่าไปลูกซองนะเสียเวลา ยังอยู่ปะ ไม่เห็นนะ อยู่ไหนวะ น่าจะวิ่งเข้าไปแล้วนะครับ เนี่ย เสียงเท้าอยู่ด้านล่างนะ ทางซ้าย ตรงประตูปะ ไม่ใช่ นี่ไง เฮ้ย ติด เฮ้ย เอ้า เดี๋ยว เดินมาปะเนี่ย โอ้ย ตกใจนึกว่าติด เสียงเท้าอยู่รอบนอกนะ ข้างหน้าเรา ตรงประตูแน่เลย ปาสโมก หลอกล่อเขานะครับ คือไม่รู้ตำแหน่งเขาอะ ผมก็ไม่กล้าเดินเข้าไปนะ เราอ้อมไปรอบนอกดีกว่านะครับ เล่นเดินต่ำตรงนี้ได้นะ ตรงเนี้ย ขอบกำแพงนะครับ เราอยู่ที่ต่ำเนี่ย เขาอยู่ที่สูงอะ เขามองไม่เห็นเรา แต่ว่าเรามองเห็นเขานะครับ คืออยู่ข้างหน้าแน่นอนนะ แต่ว่าไม่รู้ตรงไหนอะ เฮ้ย หลังรูปปั้นตรงนั้น ผมว่าเราวิ่งเข้าไปชาร์จได้นะ อ้อมทางซ้ายเข้าไปนะครับ วัดใจเลยไป เสียเวลานานแล้ว ชาร์จทางขวาเรานะครับ มา เฮ้ย เกือบ ดอกแรกไม่ยอมเดินออกมานะ ดี เอ๊ะ มีเสียงเท้าวิ่งมา ปั๊มยารอ ฟังเสียงเท้าดูว่าเขาจะเข้ามาด้านในหรือเปล่านะครับ เหมือนจะมานะ หน้าเรา เนี่ย โดน เฮ้ย เออ สวย มาอีกคนละ กำลังวิ่งมา รอนะ ชิด เจ็บ เอ้ย โอ้โห เอ้ย เออ แม่เกือบ มีตัวมาชิดหน้าเรา เนี่ย โดน เรียบร้อย เขาไม่ทันมองเรานะครับ ในเมืองยังเหลือนะ แล้วก็มีเสียงปืนอยู่รอบนอก น่าจะเป็นวิลสันน่ะ แต่ว่าวงมาแล้วนะครับ เราอยู่นอกวงด้วย ผมว่าเราไปดีกว่า มีเสียงปืนอยู่ใกล้เรานะ แต่ว่าน่าจะเป็นวิลสันน่ะ ในบ้านนี้มีเสียงเท้านะ อยู่ด้านบนชั้น2นะครับ เราไปจอดตรงหลังคานะ แล้วก็เข้าทางหน้าต่างนะ เสียงเท้าอยู่ใกล้เรา น่าจะลงไปด้านล่าง อยู่ด้านล่างนะ เฮ้ย เกือบ ยิงไม่ค่อยจะโดนเลยดูดิ คือแบบต้องเบิ้ลนะ ยังมีคนอยู่ในบ้านนะครับ น่าจะอยู่ฝั่งนู้นน่ะ ไม่แน่ใจนะครับ วิ่งเข้าที่กำบังนะ ค่อยๆวิวดูไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเสียงเท้า เหมือนว่าจะอยู่ด้านบนนะ หรือเปล่า เนี่ย มาแล้วมาแล้ว รอ เฮ้ย เอ้า โอ้โห เอ้ย ยิงไม่โดนเฉย โอ้โห เจอโยกไปดิจิตอลนะครับ เรียบร้อยนะ ไม่รอดเลย